สวัสดีค่ะ มื้อนี้ยายเฮ็ดหยังกินยาย มาเบิ่ง
น้ำยาป่า
เบิ่งพี่น้อง
ไก่
มีหยังแน่
ปลาทูสามเข่ง
มีปลาทู
หกตัว
เออ
แล้วก็เลือด เลือดกี่ก้อน ห้า
เลือดห้าก้อน
ห้าก้อน ขาไก่ 2 โล
ไก่ 2 โล
กระชาย 20 บาท
กระชาย
พริก 20 บาท
มีพริก
แห้ง
มีพริกแห้ง
หอมแดง กระเทียม ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูด
มันอันนี้คือเครื่องผสมเฮานะจ๊ะ เดี๋ยวปลาร้า แล้วเฮาใส่ปลาร้านำ เดี๋ยวอันนี้ เดี๋ยวเฮานำไป ตีนไก่ไปต้มก่อนนะ เดี๋ยวเฮาจะมาเบิ่งกันอีกเทื่อนึงนะจ๊ะเนาะ อันนี้น้ำเดือดๆ เฮาใส่เลือด โอ ใส่อันตีนไก่ไปต้มนะจ๊ะ ใส่ตีนไก่ไปต้ม ต้มตีนไก่ให้มันเปื่อยกัน เฮาจั่งค่อยมาเบิ่งกันอีกทีเนาะ เฮาเอาปลาทูกับบักพริกไปต้มเลยนะจ๊ะเนาะ ใส่ตีนไก่ลงไปพร้อม ใส่ไปเลย ต้มอีกรอบ ตีนไก่ก็ต้มอีกรอบนะจ๊ะ แล้วต้มให้บักพริกมันเปื่อยกับเครื่องหัวหอมเฮาเปื่อยแล้วเฮาเอามาตำอีกเทื่อนึง แล้วเฮาจั่งมาเบิ่งกันนะจ๊ะเนาะ นี่นะจ้า เฮาต้มแล้ว มันบักพริกเปื่อยแล้ว เฮาตักบักพริกออก โอ้ย ควันเข้ากล้อง ตักบักพริกออกมาตำนะจ๊ะเด้อ นี่นะจ้า เฮาต้มบักพริกเปื่อยแล้ว เฮาก็ตักออกมา แล้วเฮาก็มาตำบักพริกกับหอมแดง ปลาทู นี่ปลาทูแกะแล้ว มื้อนี้เฮาใส่ปลาทูนะจ๊ะ บางคนก็บ่ใส่ปลาทูก็เอาปลานิล ปลาดุก ปลาหยังก็แล้วแต่นะจ๊ะ มื้อนี้เฮาใส่ปลาทู นี่ แล้วเฮาก็สิมาตำกันอีก เป็นพริกแกงนะจ๊ะเนาะ อันนี้เฮาตำพริกได้จ้ะ ตำพริกให้มันละเอียดจักหน่อยกัน ใส่หัวหอมจ้ะ ใส่หัวหอม ตำพริก กระชาย ตะไคร้ ตำรวมกัน ก็ใส่หัวหอม แล้วก็ใส่ปลาทูตำไปนำกันได้จ้ะ ใส่เลย ใส่ปลาทูเลยตำไปนำกันเลยจ้ะ
จะมาเยี่ยมตรงไหนอะ
นี่นะจ๊ะเนาะ เฮาตำผสมกันแล้วก็สิได้ประมาณนี้ เดี๋ยวเฮาไปใส่หม้อกันนะจ๊ะเนาะ ตักใส่หม้อเลยจ้า ตักใส่หม้อเลย เดี๋ยว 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 น่ากินบ่พี่น้อง ใส่แล้วเครื่องปรุงลงไปแล้ว รอให้มันเดือดอีกเทื่อเนาะน่ะ เนาะจ้าเนาะ หม้อเดือดแล้ว มื้อนี้เฮาใส่ลูกชิ้นนำนะจ้า ชิ้นเทลงไปเลย
กินบ่พอ
นี่
เอาซุปเปอร์ขาไก่ขึ้นมาหน่อยสิ
อ๋อ เดือดแล้วพี่น้องคะ สุกแล้วน้ำยาป่าเฮา สุกแล้วเฮาชิมได้รสชาติแล้วเนาะ เฮาก็ใส่ต้นหอมลงไปเลยจ้า ใส่ต้นหอมลงไป ใส่ต้นหอมลงไป ชิมแล้ว
ชิมแล้วบ่คะ
ชิมแล้ว สุกแล้วจ้า คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้แหละค่ะพี่น้องค่ะ ไปแล้ว บ๊ายบาย